สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูไอซ์นะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยใหม่แล้วนะคะ ก็คือหน่วยจังหวัดของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ ชื่อและคำขวัญของจังหวัดนะคะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราอยู่ในจังหวัดอะไรคะ ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีเพลงนะคะ มาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงโอ้ละหนอเชียงใหม่นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
โอโอโอละนอ โอละนอ เจียงใหม่ น้ำอกน้ำใจ๋หลั่งไหลกั๋นแม่ปิง โอโอโอละนอ โอละนอ เจียงใหม่ อากาศสดใสอยู่ตี้เวียงพิงโอโอโอละนอ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูไอซ์นะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยใหม่แล้วนะคะ ก็คือหน่วยจังหวัดของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ ชื่อและคำขวัญของจังหวัดนะคะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราอยู่ในจังหวัดอะไรคะ ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีเพลงนะคะ มาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงโอ้ละหนอเชียงใหม่นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอละนอ เจียงใหม่ น้ำอกน้ำใจ๋หลั่งไหลกั๋นแม่ปิง โอโอโอละนอ โอละนอ เจียงใหม่ อากาศสดใสอยู่ตี้เวียงพิงโอโอโอละนอ
เด็กๆทุกคนนะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูไอซ์นะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยใหม่แล้วนะคะ ก็คือหน่วยจังหวัดของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ ชื่อและคำขวัญของจังหวัดนะคะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราอยู่ในจังหวัดอะไรคะ ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีเพลงนะคะ มาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงโอ้ละหนอเชียงใหม่นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะส
โอละนอ เจียงใหม่ น้ำอกน้ำใจ๋หลั่งไหลกั๋นแม่ปิง โอโอโอละนอ โอละนอ เจียงใหม่ อากาศสดใสอยู่ตี้เวียงพิง ยงใหม่ ไม้แกะสลักอยู่ตี้บ้านถวายวัวลาย มีเงินสลุงขัน ตี้ดอยสะเก็ดปลูกต้นเมี่ยงต้นชา แล้วมาทำเจียงดาวเจียงใหม่ ผ้าซิ่นตี๋นจกตี้แม่แจ่มงามลาย มาเร็วเข้ามา มาเลือกกั๋น โอ้โอ้โอละนอ โอละนอ เจียงใหม่ น้ำอกน้ำใจ๋ หลั่งไหลกั๋นแม่ปิง โอ้โอละนอ โอละนอ เจียงใหม่ อากาศสดใสอยู่ตี้เวียงพิง แคบหมูรสเด็ดกิ๋นกับน้ำพริกหนุ่ม ชวนชิมได้ตี้เจียงใหม่ แก๋งฮังเล แก๋งแคหางหวาย ใผตี้ลองต้องว่าลำแต๊แต๊ น้ำพริกอ่องข้าวซอยเมืองเหนือ อยากชิมต้องมาตี้เจียงใหม่ ของกิ๋นลำลำมีปะเลอะมากมาย รับรองถูกใจทุกท่าน โอ้โอ้โอละนอ โอละนอ เจียงใหม่ น้ำอกน้ำใจ๋ หลั่งไหลกั๋นแม่ปิง โอ้โอละนอ โอละนอ เจียงใหม่ อากาศสดใสอยู่ตี้เวียงพิง
ค่ะ เด็กๆ ก็ได้ฟังเพลงโอ้ละหนอจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนกันในวันนี้เลยค่ะ ค่ะ ชื่อและคำขวัญของจังหวัดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เด็กๆ อำเภอสันกำแพงนั่นเองค่ะ ค่ะ คำขวัญของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณครูไอซ์จะพูดให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วรอบที่สองเด็กๆ ก็พูดตามคุณครูนะคะ ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ รอบที่สอง เด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ ค่ะ นี่ก็คือคำขวัญของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ เด็กๆ ค่ะ ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าเป็นใครนะ ก็คือนายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์นะคะ เด็กๆ ก็คือเหมือนในรูปเลย คุณลุงคนนี้เลยนะคะ ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ ค่ะ ส่วนตราประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็คือรูปช้างเผือกในเรือนแก้วนั่นเองนะคะ เหมือนที่คุณครูไอซ์ขึ้นรูปให้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีดอกไม้ประจำจังหวัดและต้นไม้ประจำจังหวัดนะคะ ก็คือต้นดอกทองกวาวนะคะ และดอกไม้ทองกวาวนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ ส่วนสีประจำจังหวัดนะคะ ก็คือสีฟ้าเข้มนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆ ในวันนี้นะคะ เราก็จะได้รู้ถึงคำขวัญของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตราประจำจังหวัดเชียงใหม่ ดอกไม้ประจำจังหวัด และสุดท้ายนะคะ ก็คือสีประจำจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆ ได้ทำกันนะคะ ค่ะ ใบงานก็คือแผ่นนี้เลยนะคะ เด็กๆ ใบงานนะคะก็คือจะให้เด็กๆ นะคะ ระบายสีนะคะ รูปภาพวัดนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ให้สวยงามตามจินตนาการเลยนะคะ ไม่ออกนอกเส้นนะคะ เด็กๆ ค่ะ ถ้าเด็กคนไหนนะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขอให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปเด็กๆ นะคะ กับใบงานส่งมาให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูไอซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย